สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายนนะ แอคคอร์ด G9 2013 นะ แอคคอร์ด G9 2013 เครื่อง K24 ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย ที่ผมบอกว่าตัวท็อปก็ดูซันรูฟนะ รถน้องเอก เข้ามาหาผมด้วยปัญหา เพียบ หน้าจอเนี่ย ไฟพวงมาลัยก็ขึ้น ตัวลื่นไถลก็ขึ้นโชว์ ไฟเครื่องก็ขึ้นโชว์ Adaptive Cruise Control ACC CMBS ขึ้นโชว์หมดนะ ไฟเครื่องโชว์ ไฟลื่นไถลโชว์ ไฟพวงมาลัยโชว์ Adaptive Cruise Control ตัว ACC CMBS ขึ้นโชว์นะครับ ผมมักจะเตือนน้องๆหลายๆครั้งว่ารถที่เป็นตัวท็อปเนี่ย อัดแน่นไว้ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยระวังมันจะเป็นดาบสองคมนะครับ อย่างรถน้องเอกเนี่ยหมาผมก็จะการตรวจเช็คตาม รูปแบบวิธีการของผมนะ ไฟเครื่องโชว์ ลื่นไถลโชว์ ACC โชว์ CMBS โชว์ นะครับพวงมาลัยก็โชว์นะครับปรากฏว่าผมเจอจำเลย ไล่เรียงทีละอย่างนะ ปัญหาคือน้องเขา เปลี่ยนตัวนี้มาแล้วนะครับด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับน้องเขาเปลี่ยนมา ไม่รู้ว่าเป็นของแท้ของเทียมของเทียบตรงรุ่นหรือเปล่าแต่ทรงมันไม่ค่อยใช่นะครับตัวนี้ก็บอกผมว่ามีปัญหานะครับตัวนี้เนี่ยมันจะวัด อุณหภูมิ วัดมวลอากาศ ID ขาเข้านะครับวัด ปริมาณอากาศ วัดอุณหภูมินะครับซึ่งจะส่งผลเรื่องกล่อง ECU จะประมวลผลแล้วก็ ฉีด หัวฉีดจ่ายหนาจ่ายบางนั่นแหละก็มีตัวนี้ก็มีส่วนนะไฟเครื่องของน้องโชว์ แต่อีกตัวหนึ่งนี่ให้ดูตรงนี้ สาย ปลั๊กตัวนี้เนี่ยสายไฟอยู่3เส้นนะ3พินมันขาดอยู่1เส้นเห็นไหมครับ ตัวนี้คุมอะไร ตัวนี้เป็น camshaft นะครับ camshaft ตรวจวัดองศา ยกของแคม ปรากฏว่าสายไฟมันขาดหายไปไม่รู้น้องเขาก็บอกผมว่าไม่รู้เกิดจาก หนูเหนอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยนะตัวนี้ทำให้ไฟเครื่องโชว์ด้วยไฟเครื่องของน้องก็โชว์2เรื่อง นะครับ Airflow กับ Cam Sensor นะครับ 2 เรื่องแล้วนะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือปั๊ม VSA Modulator ไอตัวนี้คุมเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อ คุมตัวลื่นไถล VSA Honda จะเป็นเฮ้ย VSA Honda จะเป็น VSA ตัวนี้นะ น้องเอกนะ ตัวนี้นะ ตัวที่ 3 นะครับ ทำให้ไฟพวงมาลัยมันโชว์ ตัวนี้ทำให้ตัวลื่นไถลที่โชว์หน้าจอมันโชว์ ก็เกิดจากตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยถ้าเบิกใหม่เปลี่ยนใหม่ก็ 30,000 บวกลบบวกบวกแหละ แต่ถ้าซ่อมทุกวันนี้มีอู่ Honda ซ่อมอยู่ที่ประมาณ 5,000 บวกบวก 5,000 6,000 บาทตัวนี้นะซ่อมได้นะครับ ใครที่ใช้ Accord ใช้ Civic HRV ใช้ถ้ามีปั๊ม VSA Modulator ตัวนี้ก็ ถ้ามีปัญหาก็ซ่อมได้นะครับของน้องเขา Airflow แล้วก็ Cam Sensor Cam แล้วก็ VSA Modulator นะครับ 3 อย่างแล้วอย่างที่ 4 จำเลยอย่างที่ 4 ที่มันจะขึ้น ACC กับ CMBS นะครับ มันมาจากตรงนี้ครับ ตรงนี้ข้างหลังเนี่ย ถ้าเราถอดกระจังออกมา มันจะเป็นฐานเป็นตัวเรดาร์อยู่ข้างหลังนะครับ มันเป็นระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างหลัง มีปลั๊กสายไฟเสียบอยู่ฝั่งเนี้ย ตัวเนี้ยมันฟ้องบอกผมว่ามีปัญหานะครับ มีปัญหาอาจจะยังไม่เสีย อาจจะสกปรก อาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ วิธีแก้ก็คืออาจจะต้องรื้อถอดแล้วก็clean เคลียร์ทำความสะอาดไอตัวเรดาร์อยู่ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นซึ่งตัวนี้ผมเจอบ่อยนะครับ ตัวนี้ Accord G9 เนี่ยผมเจอบ่อยมาก ในตัวท็อปนั่นแหละนะครับเรดาร์ตรงนั้นแหละมันเริ่มรวนเพี้ยนนะครับก็สรุป G9 ท็อปนะครับ หลังคาซันรูฟถือว่าน่าใช้ดีแหละ แต่อย่างที่บอกว่ามันมีเทคโนโลยีเข้าประกอบเยอะแยะมากมาย เวลามันรวน เวลามันมีปัญหา มันจะลิงก์สัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับทำให้มีปัญหานั่นแหละ แก้ยากนะครับ รถน้องเอกคันนี้ก็ Airflow เดี๋ยวจะพยายามแก้ให้น้องเขานะครับร่องรอยมีการเปลี่ยนมาแล้ว ไม่รู้ตรงรุ่นตรงสเปคหรือเปล่า แต่มันฟ้องว่าเพี้ยนมีปัญหาอยู่ ถ้าแก้ได้ก็จบ ตัวนี้น่าจะแก้ไม่ได้ จะต้องไปเดินสายไฟต่อสายไฟ ใหม่นะครับ ส่วนปั๊มตัวนี้ก็บอกน้องเขาว่า ถ้าพี่แก้ได้วันนี้ก็โอเคโชคดี ถ้าวันนี้แก้ไม่ได้ก็เข้าอู่ Honda ซ่อมซ่อมซ่อมได้ซ่อมได้นะครับ ส่วนตรงนี้ไหนๆก็จะเข้าอู่ Honda ด้วยเคสนู้นแล้วก็ให้น้องเขาคุยกับเจ้าของอู่ให้รื้อถอด ตรงนี้มา clean เคลียร์ข้างหลังนะครับ ต้องถอดกันชนกระจังนะครับไหนๆก็จะมีงานแล้ว ผมว่า 3-4 อย่าง 4 อย่างนี้อู่ Honda ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางน่าจะเอาอยู่แก้ได้อยู่นะครับ บางอย่างก็อย่างตรงนี้อาจจะต้องเดินสายไฟซ่อมใหม่ ตรงนี้ก็อาจจะต้อง test สัญญาณ ถ้ามันเพี้ยนจนกระทั่งว่ามันเป็นของปลอมไม่ถูกรุ่นไม่ตรงรุ่นก็จะเพี้ยนนะครับ ก็หาของแท้ใส่ตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ถ้าเป็นมือสอง Airflow ต้องเป็นมือสองที่ตรงรุ่นของมันนะครับ จะมั่วไม่ได้นะครับน้องๆสายช่างนะ ส่วนตัวนี้ก็คลีนเคลียร์ดูก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ลำบากหน่อยแหละ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเรดาร์ตรงนี้เนี่ยในประเทศไทยยังไม่มีคนซ่อมได้นะครับ ยังไม่มีคนซ่อมได้ ข้างในมันเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อยู่ครับ อาจจะยากนิดนึงนะ ตรงนี้นะ เอกเข้าใจเนาะ4จุดนะ Airflow แล้วก็ cam sensor cam แล้วก็ปั๊ม VSA แล้วก็ตรงนี้ถอด clean clear ดูก่อนนะครับนะ โอเคนะครับพี่น้องผมขออนุญาตน้องเอกเขายืนอยู่หลังกล้องนี่แหละ ขอถ่ายทำคลิปก็ชี้จุดปัญหา เวลาน้องเอกเขาจะดูรถ น้องเขาก็ไปดูในช่อง YouTube ของผม ว่าผมพูดว่าตรงไหนบ้างนะครับ อย่างอื่นรถคันนี้ดีหมดนะ ดีหมด ยกเว้นนี่แหละ แล้วก็น้องเขาก็ อาจจะเดินทางเดินผิดหน่อยหนึ่งเดินทางผิดหนึ่งรถมีปัญหาก็ มีคนอาสาเข้ามาแก้ไขไอ้คนอาสาเข้ามาแก้ไขก็ความรู้ไม่ถึงประสบการณ์เครื่องมือก็ไม่พอก็เลยออกทะเลนะครับ น้องเขาเลยโทรมาหาผม วันนี้วันอาทิตย์ จริงๆวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยมี G9 นัดคิวมาอีกคันหนึ่งนะน้องเอกวันนี้คนแรกคันแรกนะครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นบทเรียนให้กับ น้องๆ G9 ท่านอื่นๆนะ ใช้ได้นะครับตัวถัง body เครื่อง K24 แรงพอสมควรระดับหนึ่ง อาจจะกินน้ำมันหน่อยนะในเมือง ต่างจังหวัดก็ 14-15 กิโลลิตร ถ้าในเมืองกินน้ำมันก็ติดแก๊สเอา มันมีทางออกตัวนี้ติดแก๊สได้สบายประหยัด K24 ตัวนี้ถ้าติดแก๊สแล้ววิ่งในเมืองเหลือกิโล1บาทปลายๆเนี่ยถือว่าโอเคแหละนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ ฟังผม declare detail รถน้องเอกแล้วอาจจะถอดใจนู่นไม่หรอกถ้าคุณเจอคนที่เขารู้จริงรู้เป็นรู้ปัญหานะครับ ไม่ปวดหัว แต่ว่าบางทีถ้าคุณไปเจอช่างที่ไม่เป็นไม่เก่งแล้ว ก็ออกอย่างเงี้ยนะครับรถน้องเขา อาจจะผ่านมือช่างมานิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนะครับน้องเอกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะ G9 ผมทำมาเป็นพันคันแล้วมั้งทั้ง K ทั้งเครื่องไฮบริดนะมีปัญหานั่นมาได้นะครับ สวัสดีครับ